อุ้ยสัตว์สะเทือน สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับ ice112เช่นเคยครับ ซึ่งวันนี้ผมจะเล่นเกม ROBLOX ในแมตช์ Blox Fruits นะครับ ซึ่งแมตช์นี้ก็เป็นแมตช์ที่ ยังไงนะ ดังที่สุดในวันพีซแล้วนะครับ เกมนี้ก็จะเป็นเกมมาจาก ROBLOX นะครับ ROBLOX เป็นเกมที่ หลายคนนั้นมักติดเกมนี้มาก และกูนั้นก็ติดมากด้วยเหมือนกัน โอเคครับ ซึ่งใครที่อยากเล่นเกม ROBLOX ครับ ก็สมัครเอาได้นะ หรือไม่แน่ก็ไปซื้อรหัสต่อจากคนอื่นมาก็ได้เนาะ มา อันนี้เป็น รหัสที่สร้างใหม่ของผมนะครับ ซึ่งใครดูคลิปก่อนนะครับก็จะรู้ว่ารหัสนั้นกูเทพมาก แต่ว่ายังไม่มีอุปกรณ์หาอะไรเลยด้วยซ้ำครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่น ROBLOX ในแบบ ไอ้ noob ตัวนี้นะครับ ซึ่งกูดันเสือกเลือกเพศหญิงมาด้วยเวเลย ครับ ปกติไม่ใช่อย่างนี้ เนาะหัวสายฟ้า เห็นนะ คนจะใส่โค้ดนะครับที่มีชื่อว่าอัปเดต14เอ้ย อัปเดตนะครับแม่งกูล่อไปไกล หรือเปล่าวะ ใช่เปล่าวะ อ๋อไม่ใช่ นี่ครับ อัปเดต14เอ้ย ทำไมพูดอัปเดต14ตลอดเลยวะ อยากไปอนาคตเลยอะ ใส่แค่นี้ก็พอนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาฟาร์มเลยนะครับ อ้าว เอ้า หายไปไหนวะ โอ้โห ไกลเลย เกมนี้ถ้าใครจำไม่ผิดนะครับ ก็ผมจะเคยเล่นอยู่ในคลิปหนึ่งนะครับ ก็ นั่นก็เป็นรหัสเทพๆของผมเองครับ กระจอกชิบหายเลย ในช่วงเริ่มแรกเราจะไม่มีอะไรก่อนนะครับ แต่ว่าเราจะมีนี่ เราจะมีแค่หมัดโง่ๆอันหนึ่ง อย่างหมัดที่ผมใช้อยู่เนี่ย ถีบก็ยังได้ เตะก็ยังได้ มันจะล้านกูเหรอ ไอ้นูบ ซึ่ง ยังไงวะ รหัส ยังไงวะ ผมเป็นยูทูบเบอร์หน้าใหม่ ผมไม่รู้จะพูดยังไงบ้างอะต้องหาอะไรเยอะเลย เกมนี้ถ้าจำไม่ผิดก็จะมีทั้งอัปเดตประมาณแบบว่าเยอะเลยอ่ะ อาจจะผ่านมาประมาณ 11 อัปเดตแล้วอ่ะ
ไปหาไปไหนกันดี
ซึ่งกูชอบมาก อ่ะ หมัดเลือด เป็นผมผมจะเน้นเลือดไว้ก่อนเพราะว่าเลือดมันต้องการมาก ส่วนหมัดเนี่ยก็ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ เพราะว่าเดี๋ยวผมก็เปลี่ยนไปใช้ดาบแล้ว อะไรวะอะไรของมึง โอ้ยผลน้ำเศษ เออดี ขอบคุณที่ช่วยแค่นั้นแหละ จริงๆมันจะมารัดผมเนี่ย งั้นก็เปลี่ยนไปใช้ดาบ ตอนนี้ผมซื้อดาบได้แล้วนะครับ นี่ ดาบ
ว่า
มันแรกก็จะเป็นคาตานะกับ
ไปแข่ง
อะไรไม่รู้นะครับ มันจะเป็นดาบโจรสลัดมั้ง
ฮะ
เอาดาบนี่ก่อนกัน มันจะเป็นดาบโจรสลัดนะครับ ดาบโจรสลัด ซึ่งในเกมปกตินั้นกูชอบมาก ในตีเท่าไหร่ 11 damage กระจอกชิบกายเลย แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก ถือว่าคุ้มอยู่ ถ้าจำไม่ผิดอาวุธที่ตีไกล ที่สุดของเกมนี้ก็คงจะเป็นบิเซนโตะไม่ก็ บิเซนโตะกระบองก็อดไอเนลแล้วก็ไงนะ Black Sword อะชื่ออะไรนะ ดาบดำ ดาบดำอะไรวะ ดาบของตาเหี่ยวอะตาเหี่ยวมีฮอกอะชื่ออะไรนะ เอาเลยแฮะ มันผลระเบิดกับผลหนามผมจะเลือกผลระเบิดก็แล้วกันเพราะว่าผลระเบิดมันจะดีกว่าผลหนามนิดนึง เรือใหญ่เหรอฮะเรือใหญ่ทำเป็นเท่หล่อเท่จริงๆเอาเป็นเรือเล็กๆไว้ก่อนเพราะว่าผมยังไม่มีตังค์ช่วงนี้ ซึ่ง เมื่อกี้ผมมีการตัดต่อกันนิดหน่อย ทำไมมันดูแหลกจังวะ ในกระตุกหรือเปล่าผมไม่รู้ โอ้โหเหมือนลิงกูจะลากไม่ได้ด้วยลิงแม่งโหด ทำไมลิงเกาะนี้มันช่างโหดร้ายเหลือเกินมันโคตรโหดเลยเวน เจอคนใช้กระบองซาโบด้วย เมื่อกี้เนี่ย ในเกมนี้มันก็จะมีอาวุธมากมาย เช่น กระบองก็อดเอเนล ดาบเซเบอร์ ดาบโยรุ จำชื่อได้แล้ว ไอ้ดาบดำ แบ็กซอสเนี่ย โยรุนี่หว่า ดาบโยรุ ดาบคาตานะ ดาบฟูจิโทระ ซันได ซูซุย แล้วก็อีกอันนึงจำไม่ได้ เพราะว่าอันนึงไม่เคยเห็น แล้วก็ไม่ได้เคยยินชื่อด้วย เอาดาบก็แล้วกัน แว้วทหารเรือมึงโดนกูฆ่าแน่ เฮ้ย ทหารเรือปะวะ ไม่ใช่ดิ อ๋อ โจรสลัด ฆ่าไม่ได้เวลยังไม่ถึง20เลยเวยเลย เกมนี้บอกเลยว่าเป็นเกมที่คนหลายคนมักติดมากในเกม Roblox ซึ่งกูนั้นก็ติดไปอีกคนหนึ่งแล้วด้วย จริงๆโคตรติดมากเลยนะครับไอ้เกมเนี้ย ผมรอในรหัสที่ผมรอไอ้อัปเดต 12 มาอยู่นะเนี่ย รอผลแสงตื่น ผลแสงตื่นเนาะจะเป็นยังไงเหรอ ก็คือ skill แรกของมันนะก็จะเป็นแบบว่า ยิงธนูได้ ยิงธนูแสง ซึ่งกูชอบมาก ควรจะสวยน่าดู ได้ความใหม่ ต้องเทพขึ้น ไหนว่า โอ้ บอสห้าว แป๊บหนึ่ง บอสลิงเวล25 ได้ละ ตอนนี้ผมได้ผลน้ำแล้วนะครับ ซึ่งได้พูดมานานมาก เดี๋ยวค่อยอ่านใหม่ จากนั้นผมก็ที่ผมจะไปต่อจากนี้ก็คือบากิ เดี๋ยวผมขอดูโค้ดรีสแต็กก่อน นี่ งั้นก็เป็นเน้นสายผลเลย เอาซัก ผลเอาซัก50เอ้ย กดผิดเอาสัก40พอ แล้วก็25เลือด15 stamina ส่วนอีก5ก็ stamina เหมือนกัน ส่วนอีก5ก็ไปเน้นผล จากนั้นก็1แค่นี้ก็พอ จากนั้นผมไปเล่นเน้นสายผลละ มา ดูที่ดาวเท่าไหร่ damage 9ดาบกู damage ตอนนี้น้อยมาก งั้น ตอนนี้มีเพื่อนแชทมาหาผมบอกว่า เขาอยากได้รหัสหนึ่งอะเวลประมาณ120นอกนั้นเดี๋ยวผมรหัสเนี้ยเดี๋ยวผมจะเอาไปให้เขาแทนเพราะว่า รหัสนี้ผมก็ไม่ต้องการอะไรอยู่แล้ว เสียงอะไร มันจะมีเรื่องกัน ตรงนู้นน่ะเดี๋ยวผมไปยิงด้วย อุ้ยสัตว์สะเทือน แล้วกูตาย แล้วกูต้องกลับไปเกิดเกาะนู้นใหม่อีกเลย เวน เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าไปซ่ากับคนห้าว แล้วกูดันลืมด้วยว่ากูเป็นคนที่มีผลปีศาจผลหนาม ขอ save ก่อนเลย ไม่งั้นเดี๋ยวกูต้องกลับไปเกิดใหม่อีก
สวยมาก
เดี๋ยวขอ อันนี้คือสองดาบ เดี๋ยว ไอ้นี่มันแย่งรัดอีเวน ไม่รัดหรอกมันแกล้ง เดี๋ยวย้ายเซิร์ฟหนีแม่งเลยนี่
ว่าอยากกิน แซลมอน
อืม
ว่าดู
อืม น้อยมันมาอยู่รวมกันแล้วก็ปูมแล้วก็ภาพแล้วก็ ปูมแล้วก็อยากจะมีอีก
รับกินก็ยังไม่
ไก่แทน คน เล็กตัว
พี่ชายมันบอกว่า อยากตีก็ตีไปสร้างบ้านแค่หลังเดียวพอ
มา
ไม่ซื้อขายอีกประมาณ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
เนี่ยอีก
subscribe ครับบาย